ผมแบนคอกเหรอ ไอ้สัตว์เลย เหี้ย ปล่อยมึงไงไอ้สัตว์ศูนย์เปอร์เซ็นต์เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยกูสู้ใครไม่ได้เลย
สภาพนี้พี่ยังบก ไม่ผ่านเหรอ
นี่กูเจอ
โอ้โห เอาบอกลูกพี่ใส่เลยนะพี่เอาเปล่า อะ
โอ้โห
ฮัลโหล
พูดผิดไปเหี้ยแดกยาอยู่
มากูกูว่าทำไม ใจเย็นสิเพื่อน มากู เอาเฮ้ย
เคยยิงกูเมื่อกี้ กูเลยอ่านชื่อไอ้เหี้ย วายุเห็นอีน้ำนายอ่ะ
เฮ้ยตอนนี้
กูอย่างกากไอ้เหี้ยเอ้ยยิงก็ยิงไม่โดนไอ้เหี้ยขนาดกูว่าไปรอบหนึ่งเรื่องงี้กูไม่ได้แล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยอ้างอะไรอ่ะเฮ้ยตายก็คือตายดิ
ติ่มจ้ะ
เฮ้ย
โดนใครวะโดนพี่นุ้ยเหรอ
ตรงนี้เลย
กูสู้กูกูสู้กูสู้มึงไม่ได้
ไหนพี่สู้ผมมาสู้ผมมา
เฮ้ย
เอาสู้ผมมาเนี่ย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 
ไม่ได้
เวอร์จัด
ไม่รู้เซิร์ฟอื่นหน่อยพี่ต่อ ไปเซิร์ฟสิบสองไหมหรือจะลงเซิร์ฟสิบเอ็ด
ก็เอารูปไปเอาข้อมูลไปอ่ะ ตีมาเฮีย ผมไม่มีมาโคฟามัสอ่ะแล้วมันฟามัสมันเป็นแบบ
มันมีคนเปล่าวะพี่เอ็นซี